อย่าอ่านคำนี้ว่า Salmon <laughs> จริงๆ แล้วคำนี้ไม่ได้อ่าน Salmon ครับ คนฟังอาจจะฟังไม่เข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงปลาสีส้มๆ อยู่ คำนี้มันจะต้องอ่านว่า salmon มาดูสัญลักษณ์กำกับเสียง I P A ครับ ไม่มีเสียงตัว L เลย ไม่ต้องออกเสียงเป็น sal มันมี สอง พยางค์นะ ตัว A กับตัว E ติดกันอย่างนี้สระแอะ ใครเรียนกับหนังสือเล่มนี้จะรู้ว่ามันคือสระแอะนะครับผม ต่อไปครับ นักเรียนเห็นตัว E กลับหัวใช่ปะเป็นสัญลักษณ์กำกับเสียง schwa ก็คือเสียงเออออกเป็นเมเออึนมนพยางค์แรกเป็นแซมพยางค์หลังเป็นมน salmon
Salmon.
พี่โอ๊ตออกเสียงตามหน่อยสิครับ salmon
Salmon.
ถูกต้องไม่แซลมอนแล้ว แต่ถามว่าพูดกับพนักงานร้านอาหารคนไทยแซลมอนด้วยกันเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจเรารู้ว่าคนไทยเข้าใจกันแบบนี้ก็ออกเสียงแซลมอนก็ไม่ผิดอะไรครับ ถ้าไปอยู่ต่างประเทศหรือถ้าไปคุยกับชาวต่างชาติก็ปรับนิดนึง เราลองเอาคำที่เราฝึกออกเสียงมาแต่งประโยคกันนะ ปลาแซลมอนครับ
Salmon.
แซลมอนนะ ชอบครับ
Like.
like ฉันชอบปลาแซลมอน
I like salmon.
I like salmon กินครับ
Eat.
eat ฉันกิน
I eat.
ฉันกินปลาแซลมอน
I eat salmon.
ทุกสัปดาห์
Every week.
ฉันกินปลาแซลมอนทุกสัปดาห์
I eat salmon every week.
I eat salmon every week อันนี้
This
ปลาแซลมอนอันนี้
This salmon.
อร่อย
Delicious.
อ่า delicious นักเรียน delicious เป็นคำบอกลักษณะของปลาใช่ไหมนักเรียนใส่ is am are เข้าไปนิดนึง ในกรณีนี้ปลาแซลมอนเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใส่ is ก็จะเป็นปลาแซลมอนนี้อร่อย
This salmon is delicious.
This salmon is delicious เห็นไหมครับนักเรียน แค่นี้เองง่ายๆเลย ฝึกออกเสียงให้ถูกต้องแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริง แต่งประโยคด้วยนะครับผม ใครยังงงๆ ยังสงสัยอยู่ว่าออกเสียงยังไง วนดูอีกทีนึงแล้วฝึกออกเสียงตามด้วย ใครชอบแล้วอยากฝึกอีกนะครับ ให้พิมพ์คอมเมนต์ว่าเอาอีกเดี๋ยวครูจะมาสอนฝึกออกเสียง แล้วก็พาเอาคำนั้นมาแต่งประโยคไว้ใช้ในการสื่อสารอีกเรื่อย ๆ เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราจะได้มาเรียนด้วยกันอีกนะครับผมใครที่สนใจฝึกออกเสียงให้ฝึกกับหนังสือเล่มนี้ครับ ฝึกออกเสียงตามหลักสากล I P A ในหนังสือเล่มนี้อาจารย์จะสอนสัญลักษณ์กำกับเสียงทุกเสียงที่มีในภาษาอังกฤษเลย นักเรียนจะสามารถอ่านได้ตรงกับเจ้าของภาษาเลยนะครับ ฝึกออกเสียงเป็นแล้ว เวลาเราจะสื่อสารเราไม่ได้พูดเป็นคำๆเราพูดเป็นประโยค นักเรียนฝึกแต่งประโยคไปด้วย ซื้อแยกกันก็ได้ หรือจะซื้อคู่กันก็ได้ ซื้อคู่จะถูกกว่านะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือ คลิกเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ Shopee ที่อาจารย์ใส่ไว้ให้ในวิดีโอได้เลยครับ